โอเค สวัสดีชาวมายาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่เดิม เอส วี Bike นะครับ วันนี้พามาชมรถจักรยานเข้าใหม่นะครับ ก็เป็นแบรนด์ Giant นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ แบบรวดเร็วทันใจนะครับ ไป นี่ก็คือ สอง คันนี้นะครับ เป็น Giant tcr Advance สอง นะครับ ก็เป็นเสือหมอบ ได้เป็นเฟรมคาร์บอนแล้วนะ แล้วก็แต่แต่หลักอานยังเป็นหลักอานที่เสียบอยู่นะ ไม่ใช่หลักอานกระโดงเนาะ แต่ว่าจบตัวนี้จบเลยนะครับ อ่ะสองสองคันนี้สเปคเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันแค่สีเนาะ มาดูสีคันนี้ก่อน สีคันนี้จะออกเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าสะท้อนแสงก็จะออกเป็นเหลือบๆฟ้าๆนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ แต่ว่าสวยมากนะครับ อ่ะ มาดูสเปคกันที่คันนี้แล้วกันนะ มาดูที่ด้านบนก่อนนะครับ ตรงนี้ให้ stem มาขนาด หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็แฮนด์ขนาด สี่สิบสอง นะครับ ชุดเกียร์เป็น หนึ่งศูนย์ห้า สิบสอง speed นะครับ full group เลยนะครับ shifter ตัวขาจานนะครับให้เป็นขาจาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับ ใบจาน ห้าสองสามหก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสับจานหนึ่งศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็ตัวเดียว อาร์ เจ็ดพัน แหละนะครับ แต่มันจะเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองหลังแคสเซ็ตจะเป็น สิบเอ็ด สามสิบสี่ นะครับ ไปได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เขาชันก็ไปได้ แล้วก็ตีนผีเป็นแบบขายาวนะครับ ก็คือรองรับการใช้เฟืองหลังที่ปริมาณเยอะอย่าง สามสิบสี่ ฟันนะครับ ตัวล้อนะครับให้เป็นตัวล้อของทาง Giant เองนะครับ เป็น พี อาร์ สอง นะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมรองรับ tubeless แล้วนะครับ ตรงนี้จะมีบ่ารองรับ tubeless อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวยางนะครับก็จะเป็น Giant Gavia Corsa หนึ่ง นะครับ เป็นขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวยางก็รองรับ tubeless แล้วนะครับ สามารถใส่ tubeless ได้เลยนะครับ แต่ก็ถ้าให้ดีก็เปลี่ยนเป็นล้อคาร์บอนก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือให้ถ้วยคอที่ซ่อนสายมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Integrate ที่เป็นของ Giant เนี่ย ที่เป็นคาร์บอนนี่ก็สามารถเปลี่ยนแล้วใส่ได้เลยนะครับ ตัวเบาะที่ให้มาจะเป็นเบาะ Giant Approach นะครับนี่ Giant Approach สวยงามนะครับ นุ่มเป็นเบาะเจลนะครับ แล้วก็ตรงหลักอานจะมีซีลยางให้เนาะกันฝุ่น มาดูที่ใบดิสเบรกนะครับชุบดิสเบรกหน้าหลังจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ทั้งหน้าและหลังเนาะ แล้วก็ถ้าสังเกตตัวปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับ อ่ะ โอเค ทั้งสองคันนี้นะ ราคา แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็ใครสนใจมาดูที่หน้าร้าน เอส วี ได้นะครับ แล้วก็มาหน้าร้านเดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับ รูดบัตรเครดิตได้อะไรได้หมดนะครับ ก็มาคุยกันที่หน้าร้านเนาะ ก็มีสองสีสามารถสั่งซื้อได้นะ ถ้าของหมดก็สามารถ pre-order ได้นะ มีตอนนี้ที่อยู่ที่ร้านจะมีสีดำแล้วก็น้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีเป็นเหมือนแบบสีมุกนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะ ตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครสนใจ มาซื้อได้ที่ S V Bike Pattaya นะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์แผนที่ด้านล่างให้นะครับ โอเค ไป ไว้เจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ